สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่แปดเมษายนสองห้าหกสี่วันนี้ต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นไทยถือว่าเป็นการตั้งหลักได้ตั้งลำได้อีกครั้งหนึ่งหลังที่ ผ่านมาช่วงที่ผ่านมามีการปรับตัว ลงต้องบอกว่าอย่างต่อเนื่องนะเรียกว่าลงมาทดสอบจุดวัดใจครับเรียกว่าวันนี้ลงไปแนวรับจุดวัดใจจริงตรง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งแปด จุดถือว่าเป็นนิวโรนะหรือว่าเป็นจุดต่ำสุดของวันนี้ซึ่งแต่ก็ทำให้ผู้ต้องบอกเลยว่าตลาดก็สามารถกระเตื้อง ขึ้นมาได้นะถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเขียวเล็กๆนะแบบมีความหวังที่จะไปต่อไปข้างหน้านะเรียกว่าวันนี้เองก็มีคำยืนยันนะฮะเรียกว่าไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศนะครับซึ่งในส่วนของเรื่องราวความกังวลของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นยังคงมีอย่างต่อเนื่องครับโดยล่าสุดนะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยด้วยออกมายืนยันนะว่ายืนยันว่าจะไม่มีไม่มีความจำเป็นนะครับต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะโดยรัฐบาลมีความห่วงใยประชาชนที่เดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับเรียกว่าที่ต้องระมัดระวังนะครับป้องกันตัวจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และขอให้ทุกคนในทำในสิ่งที่เป็นมงคลนะหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุและการรวมกลุ่มเลี่ยงเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งในส่วนของทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเองวันนี้นะมีการเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับจำนวนนะครับสี่ร้อยห้ารายนะครับได้ประกอบไปด้วยผู้ติดเชื้อในประเทศจากระบบการเฝ้าระวังและการบริการในหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดรายนะและจากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่รายและผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศสิบสี่รายนะในในฝั่งของนายแพทย์ทวีสินนะครับวิษณุโยธินนะเป็นโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เองก็เปิดเผยว่าทางด้านของศูนย์นะครับปฏิบัติศูนย์ปฏิบัติการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะเตรียมที่จะเสนอสบคชุดใหญ่นะปิดสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายกับที่เป็นสถานบันเทิงพวกผับบาร์คาราโอเกะนะครับและก็สถานบริการประกอบกิจการอาบอบนวดใน สี่สิบ เอ็ด จังหวัดนะซึ่งประกอบซึ่งรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะและปริมณฑลนะรวมเป็นเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วันนะนั่นคือความเคลื่อนไหวในส่วนของในประเทศนะในส่วนของต่างประเทศนะครับต้องบอกได้ว่าก็มีข่าวมาทางด้านของ รัฐนิวยอร์กนะของประเทศสหรัฐอเมริกาก็เตรียมที่จะเก็บภาษีจากผู้มั่งคั่งนะและภาคธุรกิจเพิ่มอีกหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อใช้เป็นเงินทุนสำหรับค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลในการรับมือการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่ง รัฐนิวยอร์กเองจะมีการระดมเงินเพิ่มเติมนะ สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ด้วยการเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดาในอัตราที่สูงขึ้นนะและอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์จากการเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลประเภทธุรกิจแฟรนไชส์ในในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจะเก็บภาษีนะจากทั้งสองกลุ่มดังกล่าวจะอยู่ที่ สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐและอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐตามลำดับในปี สองห้าหกหก นะครับซึ่ง ปัจจุบันชาวนิวยอร์กนั้นมีรายได้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อปีจะถูกหักภาษี สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมที่อยู่ที่ แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผู้ที่มีรายได้ระหว่าง ห้า ถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อปีจะถูกหักภาษี สิบ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่มีรายได้ หนึ่งถึงห้า ล้านดอลลาร์ต่อปีจะต้องเสียภาษี เก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเดิม แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เรื่องราวของ ข้างนอกหรือว่าปัจจัยต่างประเทศเรียกว่าจะมีการเก็บภาษีเพิ่มเติมตรงจุดนี้ในฝั่งของรัฐนิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งตลาดหุ้นไทยครับเรียกว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดจุดแปดสาม จุดนะครับเพิ่มขึ้น สองจุดสองเจ็ด จุดคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงสูงที่สุดปัจจุบันนี้ ห้า หลักทรัพย์อันดับหนึ่งนะครับ เอส ที เอ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบหกบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ลดลง สองบาท ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น ห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สองนะครับ เอส ที จี ที หรือว่าสีตังโกรฟราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสิบหกจุดหกจุดแปดเจ็ด ล้านบาทหลักทรัพย์ที่สามครับเดลต้าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเพิ่มขึ้น สิบหก บาทคิดเป็น สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่หก ล้านบาทหลักทรัพย์ที่สี่นะครับ เอส ซี ซี หรือว่าปูนใหญ่ราคาหุ้นปิดที่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทลดลง เจ็ด บาทคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสองสอง ล้านบาทหลักทรัพย์ที่ห้านะครับ เค ซี อี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สองบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันสามสิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาทนี่คือห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ทิศทางภาพรวมพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการสักครู่ครับ ครับผมนะอาจารย์ณัฐวุฒิน่าจะยังไม่ว่างนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวที่แบบมาอัปเดตให้ฟังนะครับวันนี้ทางด้านของ นายภากรนะถือว่าเอ่อ ปิยะธวัชชัยนะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการเรียกว่าเปิดเผยว่านะครับตลาดหลักทรัพย์คาดว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดนะของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รอบนี้นะเรียกว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยไม่มากนักนะเนื่องจากทางด้านของภาคธุรกิจมีการปรับตัวได้เร็วนะเห็นได้จากบางธุรกิจมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะในขณะที่ธุรกิจที่รับผลกระทบจากรอบแรกอย่างกลุ่มท่องเที่ยวนะคงไม่ได้ผลกระทบมากขึ้นไปกว่านี้จากที่ได้รับผลกระทบในมาแล้วได้ว่ามองนะอย่ามองว่ามีการติดเชื้อนะครับได้ว่ามากขึ้นแล้วภาคธุรกิจไม่สามารถปรับตัวได้หรือแย่ลงหรือแย่ลงนะครับด้วยว่าบางทีอาจจะไม่ใช่นะเพราะผลกระทบดังกล่าวจะส่งผลกระทบ น้อยลงแล้วนะเรียกว่านี่คือความเห็นในส่วนของเอ่อคุณภากรถือว่าเป็น เอ็ม ดี ตลาดหุ้นนะซึ่งทางด้านของด้วยว่าเขามองว่าภาวะตลาดหุ้นนะครับในปัจจุบันนี้ยังคงมีความผันผวนและมีความไม่แน่นอนนะครับเรียกว่าอยู่ค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองในต่างประเทศในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ยังคงมีปัจจัยบวกจากการที่ว่ามีการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะของบริษัทจดทะเบียนในบางอุตสาหกรรมและในบางอุตสาหกรรมก็มีการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับและซึ่งแตกต่างจากในอดีตโดยการฟื้นตัวในของหลายกลุ่มอุตสาหกรรมมีการฟื้นตัวต้องบอกเลยว่าทำสถิติสูงสุดใหม่ด้วยว่า New High นะอย่างเช่นกลุ่มของ Packaging นะนั่นคือความเห็นของคุณภากร เอ็ม ดี ตลาดหุ้นนะต่อภาพรวมในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรียกว่ากระทบรอบนี้ผมเชื่อว่าหุ้นหลายๆตัวธุรกิจก็มีการปรับตัวกันไปแล้วนะซึ่งวันนี้ในส่วนของหุ้นหลักๆก็ถือว่า สลับสับเปลี่ยนตัวกลุ่มกันเล่นนะในส่วนของต้องบอกเลยว่าหุ้นตัวไซส์กลางไซส์เล็กนะต้องบอกเลยว่าก็ถือว่ามีการ เคลื่อนไหวที่น่าจับตามองวันนี้ก็มีหลายๆตัวโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ ดีคอน ตัวของ เอ เอส เอ พี นะ ซี ดับเบิลยู ที นะ ที พี ไอ พี แอล นะหรือแม้แต่ทางด้านของ ฮาน่า เอ ไอ นะแล้วก็ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับนี่คือหุ้นต้องบอกเลยว่ามี volume เข้ามาแล้วราคาที่ก็ถือว่าได้รับความสนใจได้รับการเก็งกำไรจากนักลงทุนจำนวนมากนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูซึ่งวันนี้อาจารย์ณัฐวุฒิ รูปวงศ์เนี่ยไม่ว่างนะครับผม